เมื่อสู่ทะเลสาบแล้วมันจะลึกและนิ่ง ในช่วงที่มันอยู่ในคลองน้ำไหลอยู่มันก็ เคลื่อน ไหลตลอดเวลา เมื่อลงสู่ทะเลสาบสู่มหาสมุทรแล้วมันก็จะนิ่งสงบ เมื่อกระแสของความรู้สึกตัวเล็กๆน้อยๆตามร่างกายของเราไหลเข้าสู่จิต ก็จะจิตนี้ทำจิตทำให้จิตของเรานิ่งสงบไปเรื่อยๆลึก นิ่งสงบ เพราะนั้นเราเฝ้าดูไป ตามดูกระแสของความรู้สึกตัวทั่วพร้อมที่ไหลลงสู่ใจ ใจเหมือนมหาสมุทรที่รองรับกระแสของความรู้เหล่านี้ ซึ่งเราไม่ค่อยได้สังเกตเราอยู่กับมันไปวันๆแต่ไม่เคยรู้จักมัน ให้พิจารณาเห็นว่าความรู้สึกหนัก รู้สึก หยาบที่เรากดเน้นลงไป ว่ายิ่งนานไปความตึงของ เท้า ของแข้งขา มากขึ้นเพราะอะไร เพราะการสั่งสมของความหนักเข้าไปทีละนิดทีละนิด เพราะในช่วงที่เรายกเราไม่ได้สังเกตว่า ความหนักมันผ่อนคลายหมดไหม ความหนักยังผ่อนคลายยังไม่หมดเราเหยียบซ้ำลงไป ความหนักมันก็เลยสั่งสม ทีละนิด ยิ่งเราเดินนานเข้าความหนักหน่วงของ น้ำหนักขาก็เพิ่มขึ้น เพราะเนื่องจากว่าเราเหยียบ กับเรายก ไม่สมดุลกัน เราเหยียบนานแต่เรายกไว เหยียบ ลงไปไวน้ำหนักยังออกไม่หมดเราเหยียบซ้ำลงไป น้ำหนักที่ทดมันก็เหลือ ครั้งละสิบ สมมติหนึ่งหนึ่งร้อยเนี่ยมันออกไปแค่เก้าสิบ มันเหลือแค่สิบทุกครั้งมันเหลือเพิ่มเข้าไปอีกทีได้สิบได้สิบน้ำหนักก็เลยเพิ่มขึ้นตามลำดับ วิธีแก้ก็คือเวลาในช่วงเรายก การเหยียบก็จะ การยกต้องช่วงนานนิดหนึ่งเท่ากับการเหยียบ เราเหยียบหนึ่งวิ หรือสองวิ ขณะที่เรายก ก็ไม่ได้สองวิเท่ากัน เพื่อจะให้น้ำหนักมันคลายให้หมด เพื่อจะได้ไม่เก็บสั่งสมน้ำหนักนั้นไว้อีก ต้องสังเกตให้ดีว่าการ ที่เรา อยู่มันความเคยชินน่ะ มันก็ทำให้เราไม่เห็นว่าช่วงที่เหยียบลงไปและช่วงที่ยกขึ้นมาเนี่ย ใช้เวลาเท่ากันหรือเปล่า ถ้ามันใช้เวลาเท่ากันเนี่ย เราเดินนานเท่าไหร่ก็จะไม่รู้สึกปวดขา เพราะ การหนักการเบามันจะสมดุลกันมันออกไปแล้วมันเข้ามา เหมือนเราเทน้ำหนึ่งขวด แล้วใส่เข้าไปหนึ่งขวด มันก็เท่าเดิม แต่เทน้ำ เข้าไปหนึ่งขวดแต่เทออกมาแค่ครึ่งขวด ยังเหลืออีกครึ่งขวด ครึ่งขวดที่เหลืออยู่มันก็ทำให้หนัก เราเทน้ำเข้าไปเท่าไหร่ เทออกหมดมันก็เท่ากับขวดเปล่า ขาเราเหมือนกันเราเหยียบเข้าไปเหมือนเทน้ำเข้าไปเวลาเรายกเหมือนเราเทน้ำออก เราเทน้ำออกยังไม่ทันหมดใส่เข้าไปอีก น้ำก็เหลือในขวดเรื่อยๆมันก็หนัก อันนี้คือทฤษฎีของการตามรู้ในลักษณะแบบนี้ เพราะนั้นสังเกตให้ดีว่าถ้าเราใช้เวลา ของการเหยียบลงไปและเวลาที่ยกขึ้นมาเท่าๆกัน เราจะไม่หนักขาเพราะมันได้ถ่ายเทน้ำหนักออก หมด ความหนักก็ไม่สั่งสมนะ ขาเราก็เบา เพราะฉะนั้นสิ่งเล็กๆน้อยๆเหล่านี้เรามองข้ามมาตลอดเราไม่เคยใส่ใจที่จะรู้ ชัดเจนขนาดนั้นเขาเรียกว่าอวิชชา แต่พอเราใส่ใจรู้ชัดเราเห็นรายละเอียดชัด วิชามันก็เกิดขึ้น ความเบาสบายก็ปรากฏ นั้นสิ่งเหล่านี้ท่านผู้รู้ได้รู้ได้เห็นมาแล้ว ในอย่างอื่นก็เหมือนกันเราคิดเท่าไหร่เรารู้เท่านั้นเรื่องก็จบ แต่นี่เราคิดมากแต่เรารู้น้อย ความคิดก็สั่งสมเหลืออยู่ในใจกลายเป็นความหนักใจ เราหลงไปเท่าไหร่เรารู้เท่านั้น มันก็เหมือนเทน้ำเข้าไปแล้วก็เทออกหมด ขวดก็จะเบา เหมือนขาเราเหมือนกันเหมือนใจเราก็ทฤษฎีเดียวกัน ทำนองเดียวกัน เราคิดเท่าไหร่ก็ต้องตามรู้เท่านั้น ใจแล้วก็ว่างเหมือนขวดเปล่า แต่เราคิดร้อยเรื่องแต่มันออกไปแค่ห้าสิบเรื่อง มันค้างอยู่ในอีกห้าสิบเรื่องแสดงว่ามันออกไม่หมด เราก็หนักด้วยความคิด นี่คือทฤษฎีเดียวกันในการสังเกตนี่เองพระพุทธเจ้าท่านเรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทา คือ หลงเท่าไหร่รู้เท่านั้นหนักเท่าไหร่เท่าไหร่เบาเท่านั้น เจ็บเท่าไหร่ก็ หายเท่านั้นทุกข์ก็จึงไม่เหลือไม่เหลือเศษด้วย เรียกว่านิโรธ อันนี้ก็ไม่ใช่เป็นเรื่อง ที่เราจะนึกคิดเอาเท่านั้นเราต้องพิสูจน์ให้เห็นจริงด้วย ว่าระหว่างเราเหยียบน้ำหนักมากเรายกน้ำหนักนั้นก็หายไป แต่ถ้าเรารีบเหยียบโดยที่น้ำหนักหาไม่หมดน้ำหนักก็ยังเหลืออยู่เราเหยียบซ้ำลงไปมันก็กลายเป็นความหนักและความปวด ลองพิสูจน์ดูให้ชัดเจนว่าจะเห็นความจริงตรงนี้ไหมการกระเพื่อมต่อบรรยากาศข้างนอกจะทำให้เราหลงลืมได้ง่าย พอจิตเราส่งออกนิดหนึ่งมันก็จะ ขาดความใส่ใจต่อความสมดุลต่อการสังเกต การฝึกจิตนั้นเราจะต้องสังเกตเหตุปัจจัยแม้เล็กๆน้อยๆ ที่ทำให้เรา หลงลืมได้ง่าย ตอนนี้การเดินจงกรมเราศึกษาเรื่องการ balance ระหว่างหนักกับเบา ให้สมดุลกัน ถ้าหนักมากกว่าเบา น้ำหนักก็สั่งสม ถ้าเบามากกว่าหนัก ความเบาก็สั่งสม การปฏิบัติแบบเคลื่อนไหวเนี่ยเรา ปฏิบัติเพื่อสังเกต สังเกตสิ่งที่เกิดขึ้นในตัวเรานะ นับตั้งแต่การ หยุดการเคลื่อน รู้สึกหนักรู้สึกเบา รู้สึกถึงลมหายใจเข้าออก รู้สึกถึงการหยุด การเคลื่อนต่อเนื่องกันไป ถ้ามีเหตุปัจจัยให้กระเพื่อมนิดหนึ่ง เราก็จะลืมสังเกต เพราะฉะนั้นในช่วงภาวนาเราจำเป็นต้อง สังเกตทั่วๆร่างกายความรู้สึกต่างๆ เพื่อได้เก็บรายละเอียดต่างๆที่เกิดขึ้น แล้วก็นั่งประจำที่เพื่อที่จะได้สำรวจตรวจสอบบทเรียนในวันนี้ที่เราทำมาแต่เช้าว่าจุดไหนที่ยังจับประเด็นไม่ได้เราให้หลักเอาไว้ว่าเราจะดูแค่ของสองอย่างที่ออกมาเป็น เขาเรียกว่าออกมาเป็นเฟืองของความรู้สึกตัวเล็กๆเล็กๆเฟืองใหญ่เฟืองหลัก ที่มันหมุนด้วยความเร็วถี่สูงมาก ขยายเป็นเฟืองออกมา ตัวใหญ่ที่สุด คือกายในกายก็มีเฟืองตัวเล็กๆอีก หลายตัวตาหูจมูกลิ้นกาย สิ่งแวดล้อมเข้ามากระทบก็หมุนนะ หมุนก็เกิดเป็นพลังส่งต่อกันเป็นพลังชีวิตตาเห็นก็หมุน ไปสามจังหวะพอใจไม่พอใจเฉยๆพอใจมากก็หมุนแรง ไม่พอใจมากก็หมุนเร็ว เฉยๆมากก็หมุน มันก็จะเห็นว่าพลังของความ หมุนของธาตุสี่ดินน้ำลมไฟทำงานตลอดเวลา แต่ทั้งหมดทั้งปวงมันก็จะออกมาเป็นสามความรู้สึกความรู้สึก สบาย ไม่สบาย เป็นกลาง ถ้าหมุนไวมากในฝ่ายสุข ก็สุขมากถ้าหมุนไวมากในฝ่ายทุกข์ก็ทุกข์มาก หมุนไวมากในความเป็นกลาง มันก็ สงบมากนะ ก็จะหมุนอยู่อย่างนี้ถ้าหากว่าเราไม่ใส่ใจต่อสิ่งเหล่านี้ในชีวิตเราเนี่ยชีวิตเราก็ตกเป็นทาสของกระแส และกระแสแห่งวัฏฏะสงสาร หมุนไปเรื่อยๆไม่รู้จบ <coughs> ตายแล้วเกิดอีกเกิดแล้วตายอีก เรียกวัฏฏะวนวน เวียนว่ายเรากระแสแห่งวัฏฏะเวียนว่ายตายเกิด แต่ความจริงเราก็ไม่รู้ว่ามันเหตุเป็นยังไงผลเป็นแล้วไม่เคย มานั่งสำรวจตรวจสอบกันเป็นเรื่องเป็นราว การมาภาวนาคือมาตรวจสอบความจริงของชีวิตนะ ที่มันเป็นอยู่มีอยู่ เพราะอะไรทำไมมันจึงสุขทำไมมันจึงทุกข์ ทำไมมันจึง ทั้งสุขทั้งทุกข์และบางครั้งทำไมจึงไม่สุขไม่ทุกข์มันมีอยู่นะ สิ่งเหล่านี้มันปรากฏที่มีเป็นจริงอยู่ในตัวของเราทุกวัน แต่เราก็ไม่เคย ไปใส่ใจอะไรกับมัน ก็เรียกว่าการไม่ใส่ใจนี่เองเรียกว่าอวิชชาไม่ใส่ใจไม่สนใจ ไม่สังเกต ไม่รู้ ที่ไปที่มาของสิ่งเหล่านี้ แล้วก็อยู่กับมันไปเกิด จนตาย แล้วก็เกิดมาใหม่ก็เป็นอย่างนั้นอีก หมุนวนรับสุขรับทุกข์รับ หลงรับเพลินไป ดูแล้วนี่ชีวิตของเรา มันน่า เวียนหัวกับสิ่งเหล่านี้ที่เราเข้าใจมันไม่ได้นะ ต่อเมื่อเรามาภาวนา เรามาตั้งใจดูตั้งใจสังเกต สิ่งนี้อย่างจริงจัง ด้วยการชาร์จแบตเตอรี่แห่งความรู้ของเราตลอดเวลา เพราะมันใช้มาก ยิ่งใช้มากก็ยิ่งชาร์จบ่อยเพราะนั้นการตามความรู้สึกก็คือคือชาร์จแบต ชาร์จแบตเตอรี่ให้ ให้ตัวรู้ได้ทำงานนะ ได้เห็นลึกเข้าไป เหมือนแสงสว่างแสงเลเซอร์ที่มีความแสงสว่างสูง ส่องเข้าไปลึก ส่องเข้าไปไกล เช่นเดียวกันพลังแห่งความรู้สึกของเราที่มันพัฒนาจากสติ สัญชาตญาณธรรมดาที่รู้สึกรู้เนื้อรู้ตัวธรรมดา มาเปลี่ยนเป็นความรู้เนื้อรู้ตัวที่ชัดเจนขึ้น ความรู้เนื้อรู้ตัวที่กว้างขวางขึ้น ความรู้เนื้อรู้ตัวที่พรั่วพร้อมขึ้น มาเปลี่ยนเป็นความรู้ตัวที่มั่นคงขึ้นที่ลึก ซึ้งขึ้น ไปตามลำดับ ซึ่งมันก็ไม่ต่างกันกับแสงแสงสว่างที่เราเห็นอยู่แสงสว่างธรรมดา แสงสว่างที่ <coughs> สว่างขึ้นไปจนถึงระดับสปอตไลท์เลเซอร์ จนไปกระแสพลังแสง ไกล จากพระอาทิตย์ส่งมาถึงเราเนี่ย ไม่รู้กี่แสนไมล์ ใช้เวลาเดินทางเท่าไหร่เนี่ยมันก็ยังทะลุมาถึงเราได้ แต่กระแสแห่งความรู้แจ้งที่มัน ส่องสว่างอยู่ข้างในของเราเพราะโลกตัวเราในกายเราในใจเราเนี่ยมันเป็นจักรวาลอันหนึ่งเป็นกาแล็กซี่อันหนึ่งเหมือนกัน เพราะนั้นเราจะรู้โลกนี้ทั้งโลกทั้งจักรวาลนี้ทั้งจักรวาลเราก็กลับมารู้ที่ กายที่ใจเรานี่เองเมื่อเรารู้แจ้งกายใจเราเราก็รู้แจ้งโลกเป็นโลกวิทู พระพุทธเจ้าท่านเป็นโลกวิทูเพราะท่านรู้แจ้งอันนี้ชัดเจน ท่านไม่ใช่ไปใจไปเหาะเหินเดินอากาศ ไปดูทุกภพทุกจักรวาลไม่ใช่ แต่นั้นก็มาเฝ้าดูกายดูใจนี่ ให้มันลึกลงไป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 จนทะลุหมด นี่ความอัศจรรย์ในการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า เรา ครึ่ง ซึ่งก็เป็นเหมือนท่านท่านก็เป็นเหมือนเรามีธาตุสี่ขันธ์ห้ามีอาการสามสิบสอง เหมือนกัน ไม่ได้แตกต่าง ท่านก็ไม่ได้จะบอกว่าเราไม่ได้เป็นพระเจ้าเป็น ผู้วิเศษมาจากไหนเป็นมนุษย์ธรรมดาเนี่ยแต่สามารถรู้ได้เพราะฉะนั้นมนุษย์ธรรมดาอย่าง ท่านก็น่าจะรู้ได้ เพียงแต่ต้องใช้ มีความศรัทธาเหมือนกับท่าน มีความเพียรเหมือนกับท่าน มีสติสมาธิปัญญา ที่เราทำได้เหมือนอย่างท่านได้นะดังนั้นทุกคนก็รู้ส่วนจะรู้มากรู้น้อยรู้ลึกรู้ ตื้นเนี่ยไม่เท่ากันแล้วแต่กำลังของศรัทธาและความเพียรนะ อันนั้นในวันนี้บทเรียนของเราตามที่เราได้ดูจากของสองอย่าง การเกิด เราสมมุติว่ามาเป็นความ ทุกข์ความไม่สบาย อึดอัด หนาวร้อนกระสับกระส่ายมันเกิดขึ้น แล้วสิ่งเหล่านั้นก็เปลี่ยนแปลงไปดับไป แล้วก็ลูกใหม่เข้ามาอีกวนเวียนอยู่เราก็ดูมันดูมันสังเกตมันผ่านไปสังเกตมันผ่านไป การที่เราเป็นผู้เฝ้าสังเกตนั่นเอง มันได้แปลเปลี่ยนจาก พลังของความทุกข์มาเป็นพลังของความรู้ ยิ่งสังเกตก็ยิ่งรู้ยิ่งสังเกตก็ยิ่งเข้าใจ ยิ่งเห็นก็ยิ่งสว่าง ความทุกข์ที่เกิดขึ้นในกายของเราจึงไม่เป็นความทุกข์ที่สูญเปล่า เป็นความทุกข์ที่มีผลเปลี่ยนแปลงเป็น ญาณเป็นวิปัสสนาญาณ ชั้นต่างๆขึ้นมาลักษณะนี้ ถ้าเราไม่ได้ตั้งใจสังเกตไม่ได้ตั้งใจศึกษาไม่ได้ตั้งใจเฝ้าดูนะ เราจะอะไรมาเปลี่ยนแปลง กำลังของทุกข์นี้ให้เป็น แสงสว่างทางปัญญาได้ไม่มีอะไรเปลี่ยน น้ำ ฝนตกมันไหลลงทะเล ปีแล้วปีเล่าศตวรรษแล้วศตวรรษเล่า เมื่อเกิดนักวิทยาศาสตร์ทางด้าน การชลประทานการสร้างเขื่อนขึ้นมา กระแสน้ำถูกสกัดกั้นให้หยุด อยู่กับที่ แล้วก็ถูกแปลให้ กระแสน้ำเป็นพลังของไฟฟ้าขึ้นมาเกิดแสงสว่าง และใช้ได้ เป็นนานับประการของประโยชน์ต่างๆทางด้านวัตถุแสงพระอาทิตย์มันส่องอยู่นี่ไม่รู้กี่ล้านปี เมื่อนักวิทยาศาสตร์ทางโซลาร์เซลล์เกิดขึ้น ก็ได้แปลงแสงพระอาทิตย์ขึ้นมาเป็นแสงพลังไฟฟ้า ลมที่พัด มาหลายศตวรรษเมื่อนักวิทยาศาสตร์ วิศวกรทาง ลมนะพลังพลังลมขึ้นก็สร้างกังหันลมขึ้นมาแปลงพลังลมให้เป็น แรงของไฟฟ้าได้ ถ่านหินที่มันจมอยู่ใต้ดินไม่รู้กี่ล้านปี นักวิทยาศาสตร์ทางธรณีวิทยาเกิดขึ้น ก็เอาถ่านหินมาแปลงเป็น ความร้อน เอาพลัง น้ำเอาพลังร้อนมาเป็น กระแสไฟฟ้าได้ดินน้ำลมไฟ สามารถเปลี่ยนมาเป็นพลังงานได้หมด แล้วดินน้ำลมไฟในตัวเราอะทำไมจะเปลี่ยนไม่ได้ มาอันเดียวกันแต่เรามีวิธีเปลี่ยนอย่างไรที่เป็นนามธรรมนั่นคือการเปลี่ยนแปลงที่เป็นรูปธรรมภายนอก แต่ว่ามนุษย์ เป็นสัตว์สูงสุดในบรรดาสัตว์ทั้งหลาย ไม่เพียงแต่ที่จะเปลี่ยนพลังวัตถุ พลังวัตถุให้เป็นวัตถุเท่านั้น ยังเปลี่ยนพลังวัตถุให้เป็นนามธรรมได้ด้วย จากเปลี่ยนตัวไม่รู้ให้เป็นตัวรู้ จากเปลี่ยนธาตุสี่ให้เป็นขันธ์ห้า จากเปลี่ยนเป็นขันธ์ห้าให้มาเป็น ตัวสติปัญญา ก็หลักการเดียวกัน ดังนั้นจึงไม่อยากจะให้เราพลาดโอกาสในการศึกษาชีวิต ในหลัก ของสติปัฏฐานแบบนี้ในมิตินี้ ถ้าเราเกิดมาครั้งหนึ่งก็อย่าไป แก่ไปเจ็บไปตายอยู่กับความ อยาก ความโลภความโกรธความหลงเนี่ยมันไม่คุ้มกันนะ โลภโกรธหลงมาไม่รู้กี่ล้านปีแล้วเนี่ย แล้วเมื่อไหร่มันจะจบสักที จะโลภหลงไปถึงไหนอ่ะ แล้วทุกข์มาไม่รู้กี่ล้านปีแล้ว กับโลภโกรธโลภโกรธหลงนะ เพราะนั้นเพียงพอแล้วนะชีวิตของเรา ที่จะ ใช้ เป็นตกเป็นทาสกับมันต่อไปน่าจะพอกันนะ นำมาแสวงหาทางใหม่ ที่จะเปลี่ยนกำลังของโลภโกรธหลงให้เป็นกำลังของศีลกำลังของสมาธิกำลังของปัญญา ที่พระศาสดาท่านตรัสเอาไว้ เรียกว่าเปลี่ยนกฎ ไตรลักษณ์มาเป็นกฎไตรสิกขา จากอนิจจังทุกขังอนัตตามาเป็นศีล สมาธิปัญญา ซึ่งมันก็ไม่ใช่หลักปรัชญาหรือหลักอภิปรัชญาอะไรที่มันจะเข้าใจไม่ได้นะ แต่เป็นหลักของสัจธรรมที่เข้าใจได้ เพียงแต่ใส่ใจมันเวลาเรานั่งสร้างจังหวะเดินจงกรมมันก็เกิดให้เห็นตลอดเวลาเนี่ย แต่เราจะแยบคายพอไหม ที่จะเห็นการเปลี่ยนแปลงของมัน วันนี้ยังไม่พอพรุ่งนี้ก็ยังมี ชั่วโมงนี้มันยังไม่เห็นชั่วโมงหน้า มันก็ยังทำได้ นะ วินาทีนี้มันยังไม่รู้วินาทีหน้า มันก็ยังมีให้เราทำได้อยู่ ไม่สาย แต่ถ้าเรามีจัก ใจฝักใฝ่มีศรัทธาที่จะทำ มีความเพียรพยายามบักบั่นที่จะรู้ มันต้องรู้ได้ นะเพราะว่า สิ่งที่พระองค์ตรัสไว้แล้วเนี่ยไม่มีผิดว่าเป็นสวากขาตธรรม เป็นสันทิฏฐิกะธรรม คือพิสูจน์ได้เห็นได้ด้วยตนเอง เป็นอาการิกธรรม ที่พิสูจน์ได้ เสมอไม่ว่าการเวลาใด เป็นเอหิปัสสิกธรรมพิสูจน์ได้ทุกขั้นตอน เป็นโอปนยิกธรรม สามารถน้อมมาสู่กายสู่ใจได้ อย่างลงตัว เพราะนั้นสิ่งนี้มันเป็นปัจจตังที่ผู้ทำเท่านั้นจะเห็น ผู้ไม่ทำไม่เห็นบอกกันไม่ได้ นี่คือกฎของสัจธรรมหกประการเป็นสวากขาตธรรมที่พระองค์ตรัสไว้เราสวดทุกวัน แต่เราก็ไม่เคยซาบซึ้ง ในความหมายที่แท้จริงของมันเพราะเราไม่ได้ปฏิบัติเป็นเรื่องเป็นราว เราก็ไปอยู่ในความคิด อยู่ในปรัชญา ทำเรื่อง ยาก ทำเรื่องง่ายเป็นเรื่องยากทำเรื่อง แจ้งให้เป็นเรื่องมืด ทำเรื่องใกล้ให้เป็นเรื่องไกล มันก็เลยยากสำหรับเรานะ อันนั้นเราเปลี่ยนใจใหม่ กลับมาใส่ใจ สิ่งเล็กๆน้อยๆในตัวเรา พริบกระพริบตาวันหนึ่งหลายแสนครั้งเราเคยรับรู้กับมันสักกี่ครั้ง หายใจเข้าออกวันหนึ่งหลายพันครั้ง เรารับรู้กับมันจริงๆจังสักกี่ครั้ง อ้าปากพูดขึ้นลงวันได้หลายพันครั้ง เราได้เอาใจใส่กับมันสักกี่ครั้ง ยกไม้ยกมือ ยกแข้งยกขาเหลียวซ้ายไหลขวา สิ่งเล็กๆน้อยๆเหล่านี้มันอยู่กับเราตลอดเวลา เราก็ไม่ค่อยได้ใส่ใจกับมันแต่หารู้ไหมว่าเบื้องหลัง ของมันนั้นยิ่งใหญ่ กว่ามันจะทำงานได้แบบนี้ นักวิทยาศาสตร์ที่เก่งที่สุดก็ไม่สามารถผลิตกลไกตัวนี้ออกมาได้สมบูรณ์เหมือนกับธรรมชาติให้เรามาเพราะฉะนั้น ความเป็นไปความเปลี่ยนแปลงของมันจะต้องมีความหมายมหาศาล ถ้าเราเข้าใจ แต่เราไม่เข้าใจมันก็คือ สิ่งไร้ค่า เหมือนไก่ ได้พลอย หรือเหมือนเด็ก ได้ คอมพิวเตอร์ชนิดดี แต่ไร้เดียงสา เนี่ยไม่มี <coughs> ประโยชน์อะไร สำหรับเขา เพราะฉะนั้นเราเองเราได้ชีวิตอันมีค่านี้มาเนี่ยทำไมเราละเลย เราไม่ใส่ใจ เรามัวไปโอดครวญทุกข์กับทุกข์เล็กๆน้อยๆ ไปโอดครวญกับความเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆวิตกกังวลไม่จบไม่สิ้น ทำไมไม่มองผ่านมันไปบ้าง นะกลับมาดูแลตัวสัจธรรมที่ปรากฏ ทุกวันทุกวันเนี่ย อาบน้ำกินข้าวเข้าห้องน้ำหนักเบาเป็นสัจธรรมให้เราเห็นตลอดเวลา แต่เคยเอาใจใส่สิ่งเล็กๆน้อยๆเหล่านี้บ้างไหมเนี่ย สิ่งที่น่าคิดนะ เราตายไปแล้วตายไปอีกก็ไม่ เราไม่แน่ใจว่าเราตายไปครั้งนี้แล้วจะได้เกิดอีก มาเป็นอะไรเนี่ย เกิดมาแล้วจะมาเจอคำสอนพระพุทธเจ้าที่ มันทำให้เราเห็นความจริงอย่างนี้ไหมเนี่ย ยากนะ เพราะนั้นไหนเราเกิดมาแล้วอย่าให้มัน ผ่านไปโดยเปล่าๆ พยายามเอาอะไรจากมันให้ได้ เอาสิ่งที่มีค่าสูงสุด จะได้ทรัพย์สินเงินแทนเป็นเงินทองเป็นแสนเป็นล้านก็ไม่คุ้มกัน เพราะมันไม่รู้สิ่งนี้ แต่พอรู้สิ่งนี้แล้วเนี่ย มันก็ได้สมบัติทั้งหมด คืออริยสมบัติอริยทรัพย์เพราะนั้นการมาเข้ารีทรีตของเรา เที่ยวนี้มีความหมาย จึงอยากจะปล่อยให้ทำเองนานๆไม่อยากจะรบกวนในช่วงท่ามกลาง ให้ทำลองดูว่าเรามี ความเข้มแข็งแค่ไหนมีความตั้งใจแค่ไหน นะมีวิธีการที่จะดูตัวเองด้วยวิธีการใดบ้างเนี่ย ไม่ใช่ไปหมกมุ่นคุ้นคิดแต่เรื่อง การเวลาเรื่องอยู่เรื่องกินเรื่องลูกเรื่องหลานเรื่องบ้านเรื่องช่องเรื่อง การได้การเสียนะคิดมานานแล้ว จบมันบ้างอะเนาะ คิดในเรื่องใหม่ๆบ้าง เฝ้าดูในเรื่องใหม่ๆที่มันมีอยู่แล้วนี่นะ เพราะนั้นในช่วงของ วันนี้ก็มีความหมาย ตรงที่มันมีการกระทำที่ถูกต้องนะ แต่การกระทำใดที่มันไม่ถูกต้องมันก็ไม่มีผลเหมือนกัน ก็ผ่านไป เปล่าๆไม่เกิดผลอะไร เพราะฉะนั้นทุกเวลานาทีเป็นเวลาทีแห่งความพิสูจน์ ความจริงที่มีอยู่ให้มันถูกต้องให้มันเห็นชัดเรื่อยๆอย่า เรียกว่าคโนโวมาอุปจคาคโนโวมาอุปจคาแต่ละขณะอย่าล่วงเลยท่านไปโดยเปล่าประโยชน์พระพุทธเจ้าท่านตรัสคโนโวมาอุปจคาแต่ละขณะที่ล่วงไปอย่าให้มันเปล่าประโยชน์ให้มันมีอะไร ติดขึ้นมาในจิตวิญญาณเราบ้าง การรู้แต่ละขณะขณะ ดังนั้นเอง ใน กิจกรรมมันหนึ่งที่มาเห็นว่ายังละหลวมอยู่ที่ยังจัดการลำบากก็คือ ในช่วงของการรับประทานอาหารเนี่ยไม่ว่าช่วงเช้าหรือช่วงเพล ถ้าหากว่าเราจัดข้างนอกเนี่ยเราจะให้มานั่งทานรวมกัน ในที่เดียวกัน เพื่อจะได้ เกิดการ ศึกษาร่วมกัน ระมัดระวังสังเกตร่วมกันได้พิจารณาร่วมกัน แต่พอเราเข้าไปในโต๊ะอาหารที่นั่งกันเหมือนกับเรานั่งปาร์ตี้กันที่บ้านเนี่ย กรรมฐานที่ตั้งใจ ประคับประคองมาทั้งวันมันหลุดหมด เพราะเรานั่งคุยกัน จะเป็นไปได้ไหมตักแล้วมานั่งทานรวมกัน <laughs> อยากจะให้เป็นอย่างนั้นเพราะทุกสนามที่ทำมาข้างนอกทำอย่างนั้นหมด แต่ถ้าไปนั่งรวมกันเป็นโต๊ะเนี่ยสามวันเจ็ดวันมาไม่ยอมมายอมให้ทำแค่สองวันแค่นั้นนะ นอกจากนั้นต้องมา นั่งตักแล้วไปนั่งทานใครทานมันตามสุมทุมพุ่มไม้ มุมที่ไหนก็ได้ โดยที่ไม่ต้องมานั่งรวมกัน มาทำอย่างนั้นในสนามข้างนอก แต่นี่ไปนั่งปาร์ตี้กันบนโต๊ะจบเลย เพราะฉะนั้นทำไง ช่วยกันคิดหน่อย นะ
เอ่อ ที่ถนนเจ้าค่ะถนนตรง ทางเดินก็ตักแล้วก็ไปนั่งตรงฟุตบาท ตอนเช้ามันไม่ร้อนนะคะ
เนี่ย
หรือไม่ก็
จะมานั่งตรงนี้
พากันขึ้นมาในนี้
ขึ้นมานี้น่ารังเกียจไหม
ไม่เป็นไรเจ้าค่ะน่าจะได้แต่ว่าพยายามโยคีต้องทานระวังอย่าให้หกนะคะ
เลย อ๋อไม่มี
เสร็จแล้วก็ กลับลงไปทำกระบวนการเศษอาหารเหมือนเดิมเจ้าค่ะก็พรุ่งนี้ยกมาทานที่นี่ได้
อ๋อเรามี เรามีขบวนการเรียบร้อยแล้วนะไม่ต้องห่วงธรรมะบริการของเราจัดการเรียบร้อย หมายความว่าแต่ละคนตักเสร็จแล้วก็ในภาชนะมานั่งตรงนี้เรียบร้อย เพราะทุกคนแล้วก็ทานไป ศึกษาไป แล้วก็ในช่วงนั้นเราก็จะเปิดธรรมะ ของหลวงพ่อเรื่องพิจารณาอาหารของหลวงพ่อเทียนบ้างของหลวงพ่อให้ฟังไปพิจารณาไป เคี้ยวไป ทานอาหารในเวลาเดียวกัน สองอย่าง ทั้งที่โภชนาหารและธรรมาหาร นะ เราจึงไม่ใช่เป็นเวลาทานอาหารนะเป็นเวลาศึกษาวิธีการทานอาหาร เป็นการเพราะใน สวดทุกเช้าเราว่าภิกขุนังสิกขาซาสิวาสมาปนา ถึงพร้อมด้วยสิกขาและทำเป็นอาหาร เป็นเครื่องเลี้ยงชีวิต เราสวดทุกเช้าแต่เราไม่เคยเข้าถึงมันเลย ภิกขุนังสิกขาซาสิวาสมานาใช่ไหม ถึงพร้อมแล้วสิกขาและทำเป็นเครื่องเลี้ยงชีวิตคืออาหาร คือทานด้วยสิกขาและธรรมไม่ได้ทานอาหาร ทานด้วยทานด้วยการมีการศึกษา การทานด้วยที่มีธรรม นั้นคือเป็นเรื่องเครื่องเลี้ยงชีวิต มันถึงจะเป็นธรรมอาหารได้เปลี่ยนโภชนาหารเป็นธรรมอาหาร คือมานั่งพิจารณาร่วมกันทานไปศึกษาไปเพราะฉะนั้นฝากเรื่องนี้ให้พิจารณาด้วยคุณตา
เจ้าค่ะได้เจ้าค่ะ
ฝากเรื่อง ได้
ได้เจ้าค่ะ
<laughs> แล้วพรุ่งนี้ถ้าเป็นอาหารหนักเหมือนเดิมนี่ไม่ยอมช่วงเช้าขอเป็นข้าวต้มหรือสลัดอย่างใดอย่างหนึ่ง แล้วอย่ามาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาจัดเจ้าค่ะ
จัดให้อย่ามากเกิน
เขาต้องเตรียมแล้วเจ้าค่ะ
เพราะมันมีผลนะ มันมีผลเพราะธาตุขันธ์นั้นเนี่ยมันต้องสอดคล้องกับสิ่งที่เราศึกษา อันที่เราศึกษาหนึ่งแล้วเวลาไปทานมันไม่สอดคล้องกับธาตุขันธ์ของเราเราก็ต้องมาต่อสู้กับวิบากต่อสู้กับ ผล วิบากของมันอึดอัดหนักง่วง เวลาเราทานแบบศึกษาและทำมันจะเบาสบายมีกำลัง เบากายเบาใจมีกำลัง ตกลงว่า ช่วงเย็นวันนี้เราได้สรุป ด้วยการเดินจงกรมแล้วก็ ศึกษา สัจธรรมร่วมกันว่าเราทำเพื่ออะไร แล้วก็หวังว่าการเลิกไปจากนี้ ก็ ประคับประคองอย่าให้หลุด ตั้งใจ อย่าคุยกันมากแล้วก็ ห้องน้ำยังไม่ว่างเราก็นั่งปฏิบัติรอไปเรื่อยๆถ้าหากว่าว่างแล้วก็ค่อยเข้าไป ศึกษาเงียบๆเพราะนั้นในสนามวิธีการของพ่อเทียนไอ้ข้อพิเศษของมันก็คือเราจะต้องทำในบรรยากาศที่
ว่า
ค่อนข้างกว้างขวางและเป็นธรรมชาติ
ทำ ให้เสร็จภายในหก
ที่ทำมานะก็ได้ผลชัดเจน